รางวัลลำดับที่หนึ่ง ได้แก่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Secret Cosplay วันนี้พื้นหลังมันดูแปลกไป ใช่ทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่งาน ARU Cosplay Club Meeting นะคะ ที่อยุธยากันนั่นเอง ซึ่งเป็นงานที่จัดในมหาวิทยาลัยนะ เดี๋ยวเพจะพาเข้าไปดูว่าในงานวันนี้เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนไปกันเลย วันนี้นะคะ เรามากับทั้งสองคนเอื้อ เราจะเดินเข้างานกันจะบอกว่าแสงนี้สวยมาก แต่เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะแกฉันบอกไว้ก่อน แกวันนี้ที่ฉันมานะฉันส่งคุณเบลวินเข้าประกวด เฮ้ย สัมภาษณ์หน่อยไม่ได้หรอ เปล่างานนี้เราเป็นไร งานนี้เราเป็นตัวประกอบ อาการเป็นไงบ้างคะ
คุณปอเช่ชอบคนไหนพิเศษไหมฮะ
จริงๆก็หลายคนเลยนะคะ แต่
คนทำพ็อปเป็นไงบ้างคะ
ชอบกรรมการ โอ้ยตายแล้ว
คนพ่นสีเป็นไงบ้างคะ
ตายแล้วชอบคนไหนพิเศษไหมครับเนี่ย
ตอนนี้ขนตาฉันกำลังจะหลุดค่ะ แล้วฉันจะบอกว่ามันจะจบงานแล้ว แล้วเราก็จะได้ไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงที่เขากำลังจะประกาศผลรางวัลกันเองค่ะ
เดี๋ยวเรา
ตื่นเต้นปะ
รอผู้เข้าแข่งขัน มารวมตัวกันสักครู่นะคะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ ตื่นเต้นไหมคะ โห
นะคะอันดับ 3 เงินรางวัลมูลค่า 300 บาทได้แก่ จิววาเลนไทน์ค่ะ เชิญด้าน ได้เลยค่ะ ในลำดับถัดไปเป็นรางวัลลำดับที่2นะคะ ได้แก่ คุณโทมัสค่ะ รางวัลลำดับที่2ค่ะ เชิญตรงกลางได้เลยค่ะ
และรางวัลลำดับที่หนึ่ง ได้แก่ เซเลอร์มูน ครับผมก็สำหรับผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ได้รางวัลนะครับผมวันนี้ไม่ต้องเสียใจไปครับผมทีนี้ขอท่า pose แบบ in character มากๆเลยนะฮะเอาละ3 2 1
แกเดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะคะ เมื่อกี้แอบแวะไปถ่ายรูปมา ใครอยากดูรูปเนี่ยก็ไปดูที่ Fanpage นะ โอเค ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย